This is D J Laui Remix. This is the mix of D J Laui Battle Mix Activated. This is D J Laui Local Seven exclusive.
ตอนนี้ทดสอบเสียงอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชม ชอบเครื่องฉายมากเลย <laughs> ดูนะครับดูเครื่องฉายเลยครับ อันนี้ใครทำมาให้อะครับ
ก็ทำเอง
ทำเอง ไทยประดิษฐ์นะครับ ดูข้างในนะครับท่านผู้ชม
อ่าก็ผู้ใหญ่สุรเดชครับหรือผู้ใหญ่หมูคัมภีร์นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีนำ หนังกลางแปลงนะครับ มาแก้บน ได้ลูกงัวตัวเมียสามตัว
อ๋อแก้บนได้ลูกเวอร์สามตัว
อ่า นะครับอ่าแล้วก็บนอย่างอื่นด้วยผสมกันไป หลักๆก็ แก้บนตัวเมียนะครับ ลูกงัวตัวเมียสามตัวประมาณลูกร้อยนะครับ
หนังนี่จองไว้นานหรือยังครับ
โอ้ตั้งปีที่แล้วก่อนโควิดครับ
ปีที่แล้ว
<laughs> ครับ
เพิ่งเพิ่งจะได้เอามาลงวันนี้
ใช่ครับ รอบสองก็จะมาก็เอาอีกแล้วอำเภอสั่งปิดนะ
อืมอืมอืม
ก็เลย มีพอขี้คายกันแล้วก็ โอเคครับ มา จัดให้เข้าสนอยของไม่มีตัวตน
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเขาตั้งจอกันนะครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูทีมงานกาเหว่านะครับ เค ซี Inter นะฮะ กำลังลงตู้ลำโพงอยู่เลย เป็นขาเหมือนขาเครื่องฉายฟิล์มนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อน พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอถ่ายทำหน่อยจากช่อง PD PLUS ครับ ขอถ่ายทำหน่อยนะครับใครเป็นเจ้าของ
ไม่รู้แล้วต่อไฟ
<laughs> ต่อไฟอยู่โอ้ ดูนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ฉายฟิล์มเหรอ
ไม่ใช่ฟิล์มครับไอ้
เห็นมันเป็นขาฟิล์ม
ก็ แค่ค่าตั้งเตาค่าย
เอามาลองเฉยๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชม ตู้นี้ตั้งเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ฮอน
ต้องเอา
พี่นี้ดอกกี่นิ้วอะครับ
กันนะสี่ล้าน
ดอกกี่นิ้วอะครับ
ดอกยี่สิบเอ็ดครับ
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ครับ อ๋ออ๋อ เลยป่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องใช้ระบบงัดเลยนะครับ ตู้ของอะไรฮะลำโพงดอกลำโพง
เค ซี นะเจ้า
เค ซี อันนี้แบรนด์ของเราเองเลยไหมฮะ
แบรนด์แบรนด์ทำเองครับ
แบรนด์ทำเองเลย เห็นมันเจาะรูตรงกลางอะครับ เพื่ออะไรอะครับ
อ๋อไอ้นี่ครับระบายความร้อนความร้อน
อ๋อความร้อน
มันจะไม่งั้นไอ้นี่ครับเวลาเราเปิดเป็นนานๆแล้ววอยมัน
มันร้อนเหรอ
ระบายความ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ทุกเครื่องครับจะมีอย่างนี้เกือบทั้ง
คือเรามาเจาะเอง
ใช่ครับจอกระลาว
อืมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดู
ว่าเราเอาสเตรัสนะ
ว่าสเตรัสให้เขานะ ลงกินน้ำมันวัด
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ วางอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นขาฟิล์มนะครับ แต่น่าจะเป็นฉายดิจิตอลนะฮะวันนี้ ยังอนุรักษ์ไว้เลย ยังฉายฟิล์มอยู่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฉายเหมือนกัน แต่หนังใหม่ๆคงไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไอตัวนี้จะมาวางโปรเจคเตอร์ใช่ไหมครับ ยังสวยอยู่เลย เจ้าภาพหาเราก็ฉายได้ แต่หนังจะเป็นเส้นหน่อยใช่ไหม เราได้ซื้อหนังไว้เยอะไหมฮะ หรือว่าเช่าเอา
ซื้อครับ
ซื้อใช่ไหมฮะ ตอนนี้มีเหลือกี่เรื่องอะครับ ที่สำนักงาน
สำนักงานน่าจะไล่เรื่องอยู่
เป็นร้อยไหม
น่าจะใกล้เคียง
เกือบถึงเนาะ สภาพฟิล์มเป็นยังไงฮะ
จะดี
มีทั้งดีไม่ดี
ก็ดีครับ
ดียังดีอยู่ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นหาฝนอะไรเงี้ย
ครับผม
สภาพยังสวยอยู่ อันนี้เป็นไฟเมนหลักใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้กี่เฟสอะครับ ไฟพวกนี้
เอามาต้องเฟสใช้ไฟใช้ไฟหม้อพัก
สองเฟส
ครับ
ไฟบ้าน
ครับ
ไม่ได้ใช้เจนนะ ดูครับต่อแบบบ้านๆเลยนะครับ <laughs> กาเหว่านี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด
ถึง ห้าสิบไหมหรือสี่สิบ
น่าจะถึงครับเพราะ นี่ลูกชายเขาก็ จะหกสิบแล้วครับห้าสิบเก้าแล้ว
โอ
เพราะเล่นเจ้ารุ่นพ่อเขา
้ อืมอืมอืม
รุ่น ฟันใจบรรณาคู่กันมา
อ๋อคู่กันมาเลย
ครับผม
ขวัญใจบ้านนากาเหว่า
ครับ
สูสีกันมาเลย
ครับผมรุ่นเดียวกันมาเลย
ครับ เดี๋ยวนะครับเห็นทองแดงเลยนะ ต่อแบบบ้านๆนะฮะ ของพี่นี่อยู่กับที่นี่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
กี่ปีละ
เพิ่งจะมาอยู่กับเขาได้ประมาณสัก ผมนี่มันรุ่นหลังรุ่นหลังประมาณสักห้าหกปีได้แล้ว
ห้าหกปี
ครับ
ก่อนหน้านี้ไปอยู่ทีมไหนมาบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็บรรเลงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
วันนี้ทีมงานเยอะนะฮะ นั่งร้านตัวนี้ใช้ทำอะไรอะครับ
วางวางคอนก็แล่ม
วางฮอนกับแหลม
มองไม่ได้ดัง ไม่
วันนี้เรามาฉายในฟาร์มนะครับที่โล่งๆนะครับ ผมแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ หน้าถนนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าครับก็จับจอง ที่ขายของกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูก่อน โน่นนะครับพ่อค้าแม่ค้าครับเริ่มจับจองที่ขายของแล้วนะครับ หลายเจ้าละ วันนี้ฉายอยู่ในฟาร์มนะครับ ที่โล่งๆ วันนี้เรามาดูนั่งร้านกันนะฮะ เป็นจอนั่งร้าน เป็นทีมงานเก่าแก่นะฮะวันนี้ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังจะต่อฮอนนะฮะ ต่อเสร็จหรือยัง
ใช่ก็เสร็จแล้วครับ
ใกล้แล้วนะ มันปากเท่าไหร่อะครับตัวเนี้ย
อันนี้ลูกสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
เป็นของอะไรอะครับ เค ซี ป่ะ
standard ว่าไม่รู้ครับ
standard ข้างในนี่มีกี่ unit อะครับ
มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่ง unit ตัวใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ทำ ครับ
ปากละ unit นะครับท่านผู้ชม หาดูข้างในนะครับ ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะครับดูนะครับ เปลี่ยนเป็นของ standard นะครับ นั่งร้านสามชั้น เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู เครื่องขยายนะครับ
ไอ้รถไฟไปหน้าเลย ใช่ครับ
ท่านขยายนี่เป็นอะไรครับ มอสเฟต หรือว่าเป็น
ก็เสร็จ
มอสเฟต เป็นรุ่นเก่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดูนะครับ อันนี้แท่นเปลือยเลย ดูหม้อแปลงนะครับสองหม้อเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ตรงนี้มันสามพันวัตต์
โอ้เก้าพันวัตต์นะครับท่านผู้ชม
สามพันสามพัน
เท่าไหร่นะ
สามพัน
สามพัน โทษทีนะครับสามพันวัตต์นะครับดูหม้อแปลงครับเบ้อเร่อเลยนะ มอสเฟตนะครับ ดุดัน
และแบบอันนั้นแหละ
แบกทีนี่กล้ามขึ้นเลยนะเนี่ย
หนัก
หนักมากหนักหม้อแปลง
ใช่ครับหนักมาก
ดังไม่ดังนี่อยู่กับหม้อแปลงใช่ไหม
ก็ ได้ส่วนประกอบไฟมั่งอะไร
อืม
ไฟถ้าไฟไม่พอก็ไม่ค่อยดัง
<laughs> ไฟไม่พอก็ไม่ค่อยดัง
เกิดไฟเส้นเดียวก็
<laughs> เจอเฟสเดียวนี่ก็เบาหวิวเลยใช่ไหม โอ้ตัวเล็กไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้ไหวไหวไหว
หน้ามีสองจอ อาทิตย์หน้าก็มีถ่ายคู่จองยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ขนาดนะครับ
ครับขนาดที่สะพานข้าวคือแรกผมถ่ายจอเดียวก่อน
อ่า
ถึงสองมีสองจอ
วันวันที่เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดสิบแปดครับ
สิบเจ็ดสิบแปด ขนานนะครับอีกจอหนึ่งยังไม่รู้ชื่อเหรอครับ
ครับ
วันที่เจ็ดเจอเดียว
วันที่สิบเจ็ดผมถ่ายก่อนจอเดียว
เป็นงานอะไร
ไอ้แก้บนศาลเจ้าครับ
แก้บน
แก้บนศาลเจ้านะครับท่านผู้ชม
สะพานข้าววัดเนื้อแตก
ตรงสะพานขาว
ในหลังนะ มอสในหลังนะ
อันนี้ยกคนเดียวได้สบายนะครับ แต่ตัวเมื่อกี้นี่ต้องสองคนขึ้น Power นี่มันชื่ออะไรอะครับ ตัว
ก็ว่าครับ เค ซี
กาวาว
ครับ
อ๋อทำเองเลย
ทำเอง
แบรนด์ตัวเอง
ใช่ครับ เราทำมาตั้งแต่รุ่นเตี้ยครับ
กี่ปีแล้วอะครับตัวเนี้ย
ไม่ได้
นับอายุความไม่ได้ครับตั้งแต่น่าจะเป็นตัวซ่องอะครับ ที่เขาทำ
นี่ตัวต้อง
คือทำมาก็ใช้มาตลอด
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะเป็นตัวต้องตัวแรกมันจะเป็นพันแปด
มันแปดหน้าข้าว
พันแปดนะ
เป็นหน้าขาวตัวแรกเลยใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นรุ่นสอง
ครับนี่สอง
คือสามพันหมดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้สามพัน ข้างบนนี่พันห้ากับพันสอง
อ๋อ อันนี้พันสองพันห้าแล้วนี่สามพัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูน้ำเสียงนะครับ ว่าจะดุดันขนาดไหนนะครับ เป็น power ที่ทำเองนะครับ ของแบรนด์กาเหว่านะครับ มีพวกเครื่องไฟนี่เอาไปใช้มั่งไหม
มีครับผมที่บ้านก็ใช้อยู่
ใช้อยู่